การไม่เกิดอนุสัยสามเมื่อเสวยเวทนาสามแล้วดับเย็น ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเป็นผู้มีสติมีสัมปชัญญะเมื่อรอคอยการทำกาละ นี้เป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสติเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ เป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้ อย่างนี้แลภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสติ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเป็นผู้มีสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้รู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้า การถอยกลับไปข้างหลัง การแลดู การเหลียวดู การคู้ การเหยียด การทรงสังฆติ บาตร จีวร การฉัน การดื่ม การเคี้ยว การลิ้ม การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การไป การหยุด การนั่ง การนอน การหลับ การตื่น การพูด การนิ่ง อย่างนี้แล ภิกขุทั้งหลาย เรียกว่าภิกขุเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะ เมื่อรอคอยการทำกาละ นี้แลเป็นอนุสาสนีของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลาย ถ้าเมื่อภิกขุมีสติ มีสัมปชัญญะ ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ สุขเวทนาเกิดขึ้นไซเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า สุขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่สุขเวทนานี้อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น สุขเวทนาที่เกิดขึ้น เพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นสุขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหน ดังนี้ ภิกขุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในสุขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในสุขเวทนาอยู่ดังนี้เธอย่อมละเสียได้ซึ่งราคานุสัยในกายและในสุขเวทนานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีสติมีสัมปชัญญะไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลส มีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ ทุกขเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า ทุกขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่ทุกขเวทนานี้อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยงมีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นทุกขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหนดังนี้ ภิกขุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในทุกขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในทุกขเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละเสียได้ซึ่งปฏิฆานุสัยในกายและในทุกขเวทนานั้น ภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีสติมีสัมปชัญญะไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสมีตนส่งไปแล้วในธรรมอยู่อย่างนี้ อทุกขมสุขเวทนาเกิดขึ้นไซ เธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า อทุกขมสุขเวทนานี้เกิดขึ้นแล้วแก่เรา แต่อทุกขมสุขเวทนานี้อาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ ไม่อาศัยเหตุปัจจัยแล้วหาเกิดขึ้นได้ไม่ อาศัยเหตุปัจจัยอะไรเล่า อาศัยเหตุปัจจัยคือกายนี้นั่นเอง ก็กายนี้ไม่เที่ยงมีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น อทุกขมสุขเวทนาที่เกิดขึ้นเพราะอาศัยกายซึ่งไม่เที่ยง มีปัจจัยปรุงแต่ง อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้นดังนี้แล้ว จักเป็นอทุกขมสุขเวทนาที่เที่ยงมาแต่ไหนดังนี้ ภิกขุนั้นเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในอทุกขมสุขเวทนา เมื่อเธอเป็นผู้ตามเห็นความไม่เที่ยงอยู่ตามเห็นความเสื่อมความจางคลายอยู่ ตามเห็นความดับไปความสลัดคืนอยู่ ในกายและในอทุกขมสุขเวทนาอยู่ดังนี้ เธอย่อมละเสียได้ ซึ่งอวิชชานุสัยในกายและในอทุกขมสุขเวทนานั้น ภิกขุนั้นถ้าเสวยสุขเวทนาก็รู้ชัดว่า สุขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ดังนี้ ถ้าเสวยทุกขเวทนาก็รู้ชัดว่า ทุกขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ดังนี้ ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็รู้ชัดว่า อทุกขมสุขเวทนานั้นเป็นของไม่เที่ยง และเป็นเวทนาที่เรามิได้มัวเมาเพลิดเพลินอยู่ดังนี้ ภิกขุนั้นถ้าเสวยสุขเวทนา ก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยลัดแล้วเสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยทุกขเวทนาก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยลัดแล้วเสวยเวทนานั้น ถ้าเสวยอทุกขมสุขเวทนาก็เป็นผู้ปราศจากกิเลสอันเกิดจากเวทนานั้นเป็นเครื่องร้อยลัดแล้วเสวยเวทนานั้น ภิกขุนั้นเมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ ย่อมรู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบ เธอย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียว จนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้ ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนประทีปน้ำมันได้อาศัยน้ำมันและไส้แล้วก็ลุกโพลงอยู่ได้ เมื่อขาดปัจจัยเครื่องหล่อเลี้ยงเพราะขาดน้ำมันและไส้นั้นแล้วย่อมดับลงนี้ฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้น คือภิกขุเมื่อเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบ ก็รู้ชัดว่าเราเสวยเวทนาอันมีกายเป็นที่สุดรอบดังนี้ เมื่อเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบก็รู้ชัดว่า เราเสวยเวทนาอันมีชีวิตเป็นที่สุดรอบดังนี้ ภิกขุนั้นย่อมรู้ชัดว่า เวทนาทั้งปวงอันเราไม่เพลิดเพลินแล้ว จักเป็นของเย็นในอัตภาพนี้นั่นเทียวจนกระทั่งถึงที่สุดรอบแห่งชีวิตเพราะการแตกทำลายแห่งกายดังนี้